อันนี้เป็นคลิป random นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าปีใหม่นี้นะ ความรักเนี่ยจะง่ายขึ้นสำหรับคุณไหม ดูเหมือนว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ความรักเป็นเรื่องที่ยากสำหรับคุณมากๆนะ เอาจริงๆมันก็ดูเหมือนจะสำเร็จ แต่มันก็ไม่สำเร็จ เหมือนจะได้ commit ก็ไม่ได้ commit มีการพูดคุยกับใครสักคนหนึ่ง แต่สุดท้ายก็ต้องวนกลับมาอยู่กับตัวเองเหมือนเดิมนะ เป็น feel โสดแต่ก็ไม่โสดอะมันมีแต่พลังงานที่ จะสำเร็จก็ไม่สำเร็จอะนะ ดังนั้นแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันก่อน คนที่มีราศีดังต่อไปนี้นะ คนที่มีราศีสิงห์ ราศีเมษ ราศีพฤษภเนาะ แล้วก็คนที่มีราศี มีน พิจิก กรกฎนะคะ แล้วก็คนที่มีราศีกุมนะ คนที่เกิดวัน อาทิตย์ วันพฤหัส แล้วก็คนที่เกิดวันศุกร์นะ คนที่เกิดวันจันทร์ คนที่เกิดวันที่ลงท้ายด้วยเลข 6 เลข 8 เลข 9 นะ ซึ่งไพ่บอกว่าความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ย เหมือนจะได้ commit ก็ไม่ commit เหมือนจะสำเร็จก็ไม่สำเร็จสักทีนะ เกิดจากอะไร จริงๆคุณเป็นคนที่ มีความสุขกับตัวเอง อยู่กับตัวเองได้ ไปขอพรมาก็เยอะว่าแบบอยากประสบความสำเร็จในเรื่องความรักสักที แต่สุดท้ายอ่ะ มันเหมือนไปไม่สุด เหมือนจะได้ก็ไม่ได้ ไปก็ไปไม่สุด ซึ่งมีเกณฑ์จะได้เป็นคนต่างชาติด้วยนะ อันนี้บอกก่อนนะคะ ทีนี้จะบอกว่าพลังงานที่ผ่านมาจริงๆอ่ะ จะได้จากคนที่จะได้พบเจอหรือได้แบบ มาจากคนที่เป็นงานเลี้ยงงานสังสรรค์หรือคนที่อยู่ในแวดวงสังคมเดียวกัน เช่นอาจจะเรียนคณะเดียวกัน อาจจะ เจอจากเพื่อนแนะนำอะไรทำนองเนี้ยแต่มีสิ่งหนึ่งที่ คนคนนี้ เขาอ่ะ ถ้าเขาเข้าหาเราปุ๊บอะหรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์ที่ผ่านมา เขาพูดโน้มน้าวจิตใจเราเก่งมากนะ แต่อยากจะบอกว่า ถ้าหากคนคนนี้เขาอะไม่ชัดเจนกับเราจริงๆอะเราอาจจะต้องมีแต้มต่อกับเขานิดหนึ่ง ซึ่ง จะแนะนำเป็นสิ่งนี้นะคะ เป็นการบอกว่าต่อให้เขาจะพูดจาโน้มน้าวเก่งกับเราขนาดไหน ไม่ว่าเขาจะพยายามยื้อความสัมพันธ์ไปขนาดไหน อะถ้าเขาไม่ใช่จริงๆ หรือถ้าเขาเป็นคนที่ใช่จริงๆ สิ่งนี้จะทำให้เขาเนี่ย ตัดสินใจหรือ take action ได้เร็วยิ่งขึ้นนะ อันนี้แม่หมอแนะนำเลย เพราะว่าสามารถใส่ได้กับทุกคนเลยนะ เป็นสร้อย Evil Eye เนาะ เพื่อที่จะได้บอกว่า เนี่ย แม้ว่าเขาคนนี้จะเป็นคนที่พูดเก่งพูดจาโน้มน้าวจิตใจเราได้ดีขนาดไหนก็ตาม แต่ถ้าหากวันหนึ่งแล้ว การที่เขาแบบเหมือนพยายามที่จะ commit แต่ไม่ commit สักทีอะแล้วมันเหมือนจะสำเร็จแต่มันก็ไม่สำเร็จสักที สิ่งนี้จะช่วยเร่งปฏิกิริยามากขึ้นนะ ช่วยเร่งความสัมพันธ์ให้มันชัดเจนได้มากยิ่งขึ้น จริงๆสองคนไม่ได้มีความคับเคืองใจหรือแบบคับแค้นใจหรือ กังวลใจอะไรหรอกเพียงแต่ว่ายังมีความไม่มั่นใจเล็กๆตรงนั้นนะคะ นั่นแหละ ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวก็ทักมาที่บ้านเขียวได้เลยนะ